สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ในวันนี้นะครับ คำถามที่ผมได้ยินบ่อยมาก จากคนที่เริ่มลงทุนคือ จะเลือกลงทุนในหุ้นปันผลหรือกองทุนรวมดี ทั้งสองทางต่างก็บอกว่าสร้างความมั่นคงได้ ทั้งสองก็พูดเรื่อง passive income ทั้งสองก็มีนักลงทุนแนะนำ แต่จริงๆ แล้วเหมาะกับใคร และคุณควรเลือกแบบไหน วันนี้เราจะเล่าเรื่องนี้กันแบบเจาะลึกครับ หุ้นปันผลคือ หุ้นของบริษัทที่จ่ายผลกำไรคืนให้ผู้ถือหุ้นทุกปี เหมือนเราเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วได้ส่วนแบ่งกำไร สมมติเราถือหุ้น หนึ่งพัน หุ้น บริษัทประกาศจ่ายปันผลหุ้นละ สาม บาท เราได้เงิน สามพัน บาท โดยไม่ต้องทำงานเพิ่ม หุ้นปันผลจึงถูกมองว่าเป็นเงินเดือนที่สองหรือบำนาญส่วนตัว แต่การถือหุ้นปันผลมีข้อแม้ครับ เราต้องเลือกบริษัทที่มีฐานะการเงินแข็งแรง กำไรสม่ำเสมอ ธุรกิจมั่นคงในระยะยาว เช่น กลุ่มไฟฟ้า โทรคมนาคม หรือสินค้าบริโภค หุ้นปันผลเหมาะกับคนที่อยากได้รายได้ประจำจากการลงทุนโดยตรง และพร้อมที่จะเลือกเอง กองทุนรวมคือ การเอาเงินของเรามารวมกับคนอื่น แล้วให้ผู้จัดการกองทุนมืออาชีพเอาไปลงทุนแทน ไม่ต้องเลือกหุ้นเอง ไม่ต้องนั่งเฝ้ากราฟ มีหลากหลายรูปแบบ เช่น กองทุนหุ้นไทย กองทุนหุ้นต่างประเทศ กองทุนตราสารหนี้ กองทุนอสังหา อะอาปาแตรสำหรับกองทุนที่เน้นจ่ายปันผลก็มีเหมือนกัน ข้อดีของกองทุนรวมคือ สะดวกและง่าย เพราะเราเหมือนจ้างผู้เชี่ยวชาญทำงานแทน แต่ก็มีข้อจำกัดเช่น ค่าธรรมเนียมที่สูงกว่าการลงทุนเอง และเราไม่มีอำนาจตัดสินใจเต็มร้อย หุ้นปันผลได้กระแสเงินสดตรงจากบริษัท เลือกเองควบคุมพอร์ตได้ มีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงกว่าถ้าเลือกถูก แต่ต้องใช้ความรู้ ศึกษาธุรกิจ อ่านงบการเงิน ความเสี่ยงสูงกว่าถ้าเลือกผิด กองทุนรวมคือเหมาะสำหรับมือใหม่ ไม่ต้องเลือกเอง กระจายความเสี่ยงอัตโนมัติ เพราะลงทุนหลายหุ้น มีผู้จัดการกองทุนดูแลให้ แต่ค่าธรรมเนียมสูง หักจากผลตอบแทน เราไม่มีสิทธิ์เลือกหุ้นที่กองทุนลงทุน ถ้าคุณเป็นมือใหม่ยังไม่มีเวลาศึกษามาก กองทุนรวมอาจเหมาะกว่า เพราะให้ผู้เชี่ยวชาญช่วย ถ้าคุณเป็นคนชอบควบคุมเอง และพร้อมที่จะเรียนรู้ หุ้นปันผลตอบโจทย์ เพราะเราจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจโดยตรง หรือจะทำทั้งสองก็ได้ครับ ลงทุนในกองทุนรวมเป็นฐาน แล้วเลือกหุ้นปันผลบางตัวเพิ่ม เพื่อสร้างกระแสเงินสด ลองนึกภาพคุณ A และคุณ B คุณ A เลือกลงทุนในหุ้นปันผล สามถึงสี่ ตัว เช่น หุ้นไฟฟ้า ธนาคาร และโทรคมนาคม ได้ปันผลตรงทุกปี ปีหนึ่งอาจมีรายได้เสริม สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท คุณ B เลือกกองทุนรวมแบบปันผล ก็ได้เงินปันผลเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่ากองทุนถือหุ้นอะไร เน้นความสบายใจ สุดท้ายแล้ว ทั้งคู่ก็มี passive income แต่ต่างกันตรงใครควบคุม หุ้นปันผล อย่าหลงกับ Dividend Yield สูงเกินจริง กองทุนรวม อย่าลืมดูค่าธรรมเนียม เพราะกินผลตอบแทนระยะยาว ทั้งสองทางต้องคำนึงถึงเงินเฟ้อ อย่าคิดว่า หมื่น วันนี้จะเพียงพอในอนาคต หุ้นปันผลกับกองทุนรวม ไม่มีคำตอบว่าอะไรดีกว่ากัน แต่มีคำตอบว่าอะไรเหมาะกับคุณมากกว่า ถ้าคุณอยากลงมือเอง เลือกเอง หุ้นปันผลคือทางเลือก ถ้าคุณอยากความง่ายและสบายใจ กองทุนรวมคือตัวช่วย แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเริ่มต้น เพราะไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน ถ้าไม่เริ่มวันนี้ อีก สิบ ปีก็ยังไม่มี Passive Income อยู่ดี